สำหรับผมแล้ว เชื่อมเครื่องนวดข้าวจนเจ็บตา ผมก็ยังไม่ได้ถึงร้อยดอลลาร์ เงินที่ได้มาเบิกไม่ได้ในการเบิกขั้นต่ำของ Facebook ครับ เชื่อมเครื่องนวดข้าวก็เชื่อมเท่านี้ล่ะ เชื่อมไปเชื่อมมา ก็บอกว่าผมเชื่อมบ่ดี มาผมจะขอเป็นคนเจ็บตา เชื่อมนวดข้าวต่อครับผม มาส่งเจ้าไว้เท่านี้ล่ะ ปลายฟ้า ให้เขาพา ยาง ยังดีที่ได้เริ่มเชื่อม เชื่อมให้ จนว่าตาเปื่อย และก็ส่งเปื่อยบ่มีเงินซื้อใส่ เครื่องนวดเข้าที่พวกเจ้าสั่งไว้ ผมคนผู้ให้ สิเป็นคน เจ็บตาเชื่อมไป ส่งแทน ไปกันครับผม ผมช่างกอล์ฟอานนท์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮ็ดเครื่องนวดเข้าก็เฮ็ดได้เท่านี้ล่ะ อยากได้เครื่องหลายๆก็ไปสั่งน้อเจ้าอื่น ยังดีที่ได้เฮ็ดไว้ หากสิเป็นคนสิพาไปส่งงานเจ้า เครื่องนวดเข้าข่อยบ่หลาย ถ้าเจ้าอยากได้ ก็พากันเฮ็ดเอง มา เรียบร้อยครับผมเครื่องนวดข้าวตอนนี้ผมช่างกอล์ฟอานนท์ ทำเครื่องนวดข้าววนไปสำหรับเพจจริงนั้น ต้องเป็นผมคนเดียวเท่านั้นช่างกอล์ฟอานนท์กันหาเรียงอานนท์กันหาเรียงฮะ ไม่มีเพจตัวแทนจำหน่ายนี่คือเพจจริง การที่ติดต่อเพจจริงนั้นต้องแอดไลน์ ไลน์แอปพลิเคชันฮะสามารถที่จะ โคกับเบอร์โทรศัพท์ได้เบอร์เดียวเท่านั้นจะไม่มีมิจฉาชีพหากเป็นไลน์ แต่ Facebook นั้นสามารถดูดคลิปไปลงได้เพราะฉะนั้นครับ เครื่องนวดข้าวผมมีที่นี่ที่เดียว เป็นเครื่องนวดข้าวที่ กำลังจะไปถึงปลายฟ้าแต่โดนมิจฉาชีพนั้น นะครับสกัดดาวรุ่ง โอนก่อน ไม่มีฮะมัดจำไปแล้วลูกค้าก็โทรถามผมบอกว่าผมเป็นมิจฉาชีพทั่วประเทศแล้วตอนนี้ฮะ สำหรับยอดวิวหนึ่งล้านวิวนั้นหนึ่งสัปดาห์หาได้ที่ไหน หนึ่งล้านวิวต่อหนึ่งสัปดาห์ผมก็ได้ไปแล้วฮะ เก้าสิบดอลลาร์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือรายได้มิจฉาชีพเขาก็อยากได้สำหรับผมแล้ว เชื่อมเครื่องนวดข้าวจนเจ็บตา ผมก็ยัง ไม่ได้ถึงร้อยดอลลาร์ เงินที่ได้มาเบิกไม่ได้ในการเบิกขั้นต่ำของ Facebook ครับ เชื่อมเครื่องนวดข้าวก็เชื่อมเท่านี้ล่ะ เชื่อมไปเชื่อมมา ก็บอกว่าผมเชื่อมบดี มาผมจะขอเป็นคนเจ็บตาเชื่อมนวดข้าวต่อครับผม มาส่งจะไว้เท่านี้ล่ะ ปลายฟ้า ให้เขาพา ยาง ยังดีที่ได้เริ่มเชื่อม เชื่อมให้ จนว่าตาเปื่อย และก็ส่งเปื่อยบ่มีเงินซื้อใส่ เครื่องนวดเข้าที่พวกเจ้าสั่งไว้ ผมคนผู้ให้ สิเป็นคน เจ็บตาเชื่อมไป ส่งแทน ไปกันครับผมผมช่างกอบนนท์ขอบคุณครับสวัสดีครับ เครื่องนวดข้าวไม่ได้ไปปลายฟ้าสักที มาครับผมใครอยากได้ก็สั่งมา ที่เพจผมช่างกอบนนท์ฮะอานนท์กันหาเรียงเพจนี้เพจเดียว ไม่ใช่เพจปลอมครับ แอดไลน์เข้ามานั้นก็คือยืนยันตัวตนผ่านไลน์แอปพลิเคชันไม่ใช่มิจฉาชีพ เบอร์โทรศัพท์หนึ่งเบอร์สามารถผูกกับไลน์แอปพลิเคชันได้หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งรายเท่านั้นนะฮะนะฮะ ก็สามารถที่จะ ฟ้องร้องนะครับ เรียกค่าทดแทนคืนเงินได้นะครับหากเอาเข้ามา เป็นเพื่อนในไลน์แล้ว เขาจะผูกไว้สามารถที่จะ ค้นหาหรือสอบประวัติได้ ไปครับผมผมช่างก๊อฟอานนท์ นักประดิษฐ์คนจน เครื่องนวดข้าว ผมจะรีบทำให้หมู่เจ้าฮะจองข้ามปีเป็นหมอลำซิ่งจริงมีที่นี่ที่เดียวนะครับ อีกไม่กี่วันก็ขึ้นเวทีพร้อมที่จะทำสีไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เฮ็ดเครื่องนวดข้าวก็เฮ็ดได้เท่านี้ล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมา ก็มีมิจฉาชีพไปหลอกเอาเงิน บอกว่าเป็นของช่างก๊อฟอานนท์ ผมก็เป็นตาหลูโตน ใส่ เกิบ คนจน ใส่ส่งใส่เสื้อขาดไปละสมองช่างก๊อฟไปกันใหญ่แล้ว <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ